ในฐานะหนึ่งในแบรนด์แรกๆของวงการซูเปอร์ฮีโร่ยุคใหม่ จักรวาล DC Comics มีตัวละครเป็นจำนวนมหาศาลมากกว่า 30,000 ตัวละคร ซึ่งหลายๆตัวละครก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่สร้างรากฐานให้กับแนวซูเปอร์ฮีโร่เอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ผู้โด่งดังอย่างแบทแมนและซูเปอร์แมน ไปจนถึงวายร้ายตัวฉกาจอย่างโจ๊กเกอร์ รวมถึงเหล่าเทพผู้ทรงพลังที่อยู่นอกเหนือการแบ่งแยกของฝ่ายธรรมะและอธรรม ด้วยตัวละครที่มากมายขนาดนี้ ก็ย่อมต้องมีตัวละครบางตัวที่ทรงพลังเกินหน้าเกินตากว่าตัวละครอื่นๆไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งจะมีตัวละครใดบ้างที่เราหยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเย และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผลิตด้วยเสื้อรันบอย cotton พรีเมียม 100% เนื้อผ้าหนา ทรงสวย ใส่สบาย มาในดีไซน์สุดเท่ บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจออกแบบกันมากๆ มีทั้งลายหน้าลายหลังคมชัดด้วยการสกรีนแบบ DTG คมละเอียดสูงไม่เหนียว และก็จมเนื้อผ้า ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ Lex Luthor สมองเหนือพลังกาย ตัวร้ายสุดอันตรายของซูเปอร์แมน Lex Luthor วายร้ายสุดคลาสสิกผู้เป็นศัตรูคู่ปรับคนสำคัญของซูเปอร์แมน ถึงแม้ลูเทอร์อาจจะไม่ได้มีพละกำลังเหนือมนุษย์แบบตัวละครอื่นๆในจักรวาล DC แต่เขาก็มีสมองที่เฉียบแหลมที่สุดคนหนึ่งอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ในฐานะวายร้ายที่มีมันสมองระดับอัจฉริยะ ลูเทอร์ได้เคยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้แต่ในสมรภูมิอันกว้างใหญ่ไพศาลในจักรวาล comic สติปัญญาและความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรประเมินต่ำเลย แม้การปะทะกันระหว่างผู้มีพลังวิเศษมักสร้างความตื่นตาตะการใจให้กับนักอ่านหนังสือการ์ตูนได้มากกว่า แต่สิ่งที่ทำให้ลูเทอร์เป็นคู่ปรับที่สำคัญที่สุดของซูเปอร์แมนก็คือ เขาสามารถท้าทายมนุษย์จากดาวคริปตันได้อย่างชาญฉลาดและน่าสนใจ โดยใช้ความฉลาดและทรัพยากรมากมาย สร้างความกดดัน ความเจ็บปวดทางอารมณ์และจิตใจ ให้กับบุรุษเหล็กผู้นี้ได้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนอกจากซูเปอร์แมนแล้วลูเทอร์ก็ยังเคยปะมือกับเหล่าพลังอำนาจอันน่าเกรงขามมากมายในจักรวาลมัลติเวิร์สได้อย่างสูสี เขาใช้กลยุทธ์และการชิงไหวชิงพริบเพื่อบรรลุเป้าหมาย ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า Lex Luthor เป็นหนึ่งในตัวละครที่อันตรายที่สุดในจักรวาล DC เลยก็ไม่อาจเกินจริงนัก Beast Boy ขวัญใจตลอดกาลผู้ทรงพลังที่ยังไม่เปิดเผยขีดจำกัด Beast Boy หรือที่รู้จักกันในชื่อกาฟิลโลแกน เป็นสมาชิกคนสำคัญของทีมทีนไททันผู้มีพลังพิเศษคือความสามารถในการแปลงกายเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ พลังนี้มอบความยืดหยุ่นและความหลากหลายให้กับเขาในสนามรบ ทั้งในการต่อสู้หลบหนี หรือรวบรวมข้อมูล อย่างไรก็ตามพลังของ Beast Boy ยังมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่มากมาย ดังที่แสดงให้เห็นในเหตุการณ์ Beast World พลังของเขาสามารถแพร่กระจายผ่านสปอร์ที่ติดเชื้อ สปอร์เหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ทั้งซูเปอร์ฮีโร่และพลเมืองธรรมดา ให้กลายเป็นสัตว์กลายพันธุ์ ส่งผลให้เกิดความโกลาหลและความเสียหายอย่างกว้างขวาง เหตุการณ์นี้เผยให้เห็นถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ของพลังของ Beast Boy และยังชี้ให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของพลังนี้อีกมากมาย หากพลังของ Beast Boy สามารถทำให้เขากลายเป็นไวรัส หรือแบคทีเรียที่ทั้งแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว กลายพันธุ์ได้ง่าย และกำจัดได้ยาก เขาก็จะกลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงต่อจักรวาล DC อย่างแน่นอน จากความสำเร็จของแอนิเมชันที่ทำให้เขามีสถานะเป็นตัวละครขวัญใจแฟนๆมาอย่างยาวนาน มีความเป็นไปได้สูงที่พลังของ Beast Boy จะยิ่งทวีความน่าประทับใจมากขึ้นในเรื่องราวต่างๆในอนาคต Martian Manhunter พลังสารพัดประโยชน์แห่ง Justice League จอห์น จอห์นหรือที่รู้จักกันดีในชื่อ Martian Manhunter เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งของ The Justice League of America และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล DC มนุษย์แห่งดาวอังคารผู้นี้มีอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนั่นก็คือ การมีตัวตนปลอมมากมาย ด้วยความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ได้ เขาจึงพยายามเรียนรู้บ้านหลังใหม่ของเขา โดยการใช้ชีวิตในหลากหลายรูปแบบทำให้ตลอดประวัติศาสตร์บนหน้าหนังสือการ์ตูน Martian Manhunter เคยใช้ชื่อปลอมมากถึงหลายสิบหรือหลายร้อยชื่อเลยทีเดียว เขามักถูกเรียกว่า Swiss Army Knife หรือมีดพับสารพัดประโยชน์ของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่แม้ว่าพลังและความสามารถของ Martian Manhunter จะเป็นพลังที่พบเห็นได้ทั่วไปในเผ่าพันธุ์ของเขา แต่พลังอันหลากหลายของเขาก็ทรงพลังอย่างยิ่ง ทั้งพละกำลังมหาศาล บินด้วยความเร็วสูง รวมถึงสามารถเคลื่อนไหวได้เร็วกว่าสายตาคนปกติมองเห็น แปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้กระทั่งสิ่งของ การล่องหนทำให้คนอื่นมองไม่เห็น สามารถมองทะลุวัตถุแข็งได้ ไปจนถึงการมีพลังฟื้นฟูร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แม้จะได้รับบาดแผลสาหัสก็ตาม Shazam ฮีโร่จากพลังเทพเจ้าผู้พิทักษ์โลก Shazam เดิมทีเป็นตัวละครของสำนักพิมพ์ Fawcett Comics ก่อนที่ DC Comics จะได้ซื้อลิขสิทธิ์มาในปี 1973 และนำเขากลับมาโลดแล่นอีกครั้งในหนังสือการ์ตูน Shazam ฉบับที่ 1 เขาเป็นร่างแปลงของบิลลี่แบตตัน เด็กหนุ่มธรรมดาที่เมื่อเขาพูดคำว่า Shazam ออกมาเนี่ย ซึ่งมันเป็นอักษรย่อมาจากชื่อของเหล่าเทพเจ้าผู้ทรงพลัง 6 องค์ได้แก่โซโลมอน เฮอร์คิวลิส แอตลาส ซูส อาคิลิส และเมอร์คิวรีคำวิเศษนี้ก็จะเปลี่ยนบิลลี่ให้กลายเป็น Shazam ฮีโร่ผู้ทรงพลังเทียมพระเจ้า เพื่อต่อสู้กับเหล่าร้ายทันที แน่นอนว่าพลังของ Shazam นั้นเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป เขามีพละกำลังความแข็งแกร่งและความทนทานสูง เสริมด้วยพลังพิเศษจากเหล่าเทพเจ้าเช่น การแปลงร่าง การควบคุมสายฟ้า การใช้เวทมนต์ การบิน และแม้กระทั่งความเป็นอมตะในร่างแปลง นอกจากนี้ Shazam ยังมีความสามารถพิเศษอีกอย่าง คือการแบ่งปันพลังวิเศษของตนให้กับคนในครอบครัวที่เขาเลือกได้ พลังที่ถูกแบ่งออกไปนั้น จะมีความแตกต่างหรือคล้ายคลึงกับพลังของเขา ซึ่งขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพของผู้รับพลังด้วยนั่นเอง Doctor Fate จอมเวทผู้ทรงพลังแห่งจักรวาล ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีผู้สืบทอดตำแหน่ง Doctor Fate หลายคน ไม่ว่าจะเป็นเคนเนลสัน จาเลตสตีเวน และคาลิดนาซอร์ แต่สิ่งที่เหมือนกันของพวกเขาทั้งหมดก็คือการสวมใส่หมวกแห่งโชคชะตา หรือ Helmet of Fate ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลทรงพลังที่สุดในจักรวาล DC หมวกแห่งโชคชะตาบรรจุวิญญาณของนาบู ผู้วิเศษทรงพลังจากจักรวาล ผู้ที่ได้รับเลือกสวมหมวกใบนี้ จะได้รับพลังเวทมนต์เทียมเทพ แม้ว่านาบูและผู้สวมใส่หมวกจะมีเป้าหมายเดียวกันในการปกป้องโลก แต่บางครั้งก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน และขัดแย้งกันเองอยู่บ่อยครั้งทำให้เมื่อใดก็ตามที่ทั้งสองเข้าขาร่วมมือกัน พลังเวทมนต์ของ Doctor Fate ก็แทบจะไร้เทียมทานเลยทีเดียว Doctor Fate เป็นตัวละครที่ทรงพลังและน่าสนใจ พลังเวทมนต์อันเหนือธรรมชาติผสมผสานกับความรู้และประสบการณ์ของผู้สวมใส่ทำให้ Doctor Fate กลายเป็นหนึ่งในฮีโร่ผู้พิทักษ์ที่สำคัญที่สุดของจักรวาล DC Darkseid จักรพรรดิผู้โหดร้ายศัตรูหมายเลขหนึ่งของ Justice League Darkseid ทรราชผู้ไร้ความไม่ตายแห่งดวงดาวอโพคลิปเป็นหนึ่งในวายร้ายที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุด โดยมีพลังงาน cosmic ที่เรียกว่า Omega Effect เป็นแหล่งพลังงานอันมหาศาลที่หล่อเลี้ยงเขา ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของ Darkseid คือการครอบครองและกดขี่ทุกสรรพสิ่งในจักรวาล เบื้องหลังความทะเยอทะยานอันโหดร้ายนี้เต็มไปด้วยความก้าวร้าวและความบ้าคลั่ง โดยมีกองทัพอันน่าสะพรึงกลัวที่เขาควบคุมทำหน้าที่เป็นเบี้ยล่างที่พร้อมพลีชีพเพื่อสนองความต้องการของเขา แม้ในด้านพละกำลัง Darkseid อาจยังถือว่าเป็นรองเหล่าฮีโร่และวายร้ายคนอื่นบางตัวในจักรวาล DC แต่เขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าแม้จะต้องเผชิญหน้ากับ Justice League ทั้งทีม เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ ถือเป็นศักยภาพที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อีกทั้งเชื้อสายชาวอโพคลิปของ Darkseid ก็ยังมอบพลังพิเศษมากมายให้แก่เขา โดยอาวุธประจำตัวที่โด่งดังที่สุดก็คือ Omega Beam ลำแสงพลังงานทำลายล้างที่ยิงออกมาจากดวงตาของเขา มันทรงพลังพอที่จะทำลายดาวได้ทั้งดวง นอกจากนี้ความยิ่งใหญ่ของ Darkseid ยังมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับธานอสวายร้ายจากจักรวาลมาเวลอีกด้วย ทั้งในแง่ของพลังอันมหาศาล และเป้าหมายสูงสุดที่คล้ายคลึงกันนั่นเอง สเปกเตอร์ อวตารแห่งการลงทัณฑ์ของพระเจ้า สเปกเตอร์เป็นหนึ่งในตัวละครทรงพลังแห่งจักรวาล DC ที่แม้จะมีการเล่าที่มาแตกต่างกันไปตามแต่ละเวอร์ชัน แต่การปรากฏตัวครั้งแรกของเขาอยู่ในการ์ตูนเรื่อง More Fun Comic ฉบับที่ 52 ในปี 1940 ซึ่งต่อมา More Fun Comic ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ DC Comics เขาจึงไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไป แต่เป็นอวตารที่มาจากพลังอำนาจของพระเจ้า โดยทำหน้าที่เป็นผู้ลงทัณฑ์บนโลกมนุษย์ จุดเด่นของเขาก็คือการเปลี่ยนร่างกายไปเรื่อยๆ โดยเขามักจะอาศัยอยู่ในร่างมนุษย์ที่เป็นร่างสถิตเพื่อทำหน้าที่ของตน สเปกเตอร์ได้รับพลังจากพระเจ้า ส่งผลให้เขามีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติอย่างมหาศาล สามารถบิดเบือนและควบคุมความจริง รวมถึงควบคุมเวลาและพื้นที่ได้ตามต้องการ และสามารถเข้าถึงความรู้ทั้งหมดในจักรวาล นับเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ทรงพลังที่สุดของ DC Comics อย่างไม่ต้องสงสัย อีกทั้งยังเคยถูกจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดรองลงมาจาก The One เลยทีเดียว แม้จะเคยสิงร่างของผู้คนมามากมาย แต่สำหรับแฟน comic ส่วนใหญ่ The Spectre ที่เป็นที่น่าจดจำที่สุดก็คือร่างของฮาวจอร์แดนหรือกรีนแลนเทิร์นผู้ยอมรับพลัง เพื่อชดใช้ความผิดพลาดที่เขาเคยก่อไว้ในฐานะของพาราแลกนั่นเอง กัปตันอะตอม พลังมหาศาลที่กลายเป็นจุดอ่อน กัปตันอะตอมหรือนาธาเนียลอดัมปรากฏตัวครั้งแรกใน Space Adventure ฉบับที่ 33 ในปี 1960 เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีพลังเหนือมนุษย์มากที่สุดในจักรวาล DC พลังเหล่านี้มาจากอุบัติเหตุทางวิทยาศาสตร์ที่ประสานร่างกายของเขาเข้ากับพลังงานควอนตัม ไม่ว่าจะเป็นประสาทสัมผัสพิเศษ สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้มากกว่ามนุษย์ทั่วไปในระดับอะตอมทำให้เขาสามารถรับรู้กาลเวลาได้ต่างจากคนอื่น เห็นทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคตเป็นภาพเดียว เหมือนกับการรับรู้และจำทุกสิ่งได้ในเวลาเดียวกัน อีกทั้งพลังควอนตัมก็ยังส่งผลต่อสมองของกัปตันอะตอมทำให้เขามีความสามารถในการประมวลผลข้อมูลได้อย่างรวดเร็วราวกับคอมพิวเตอร์ แม้จะมีพลังมหาศาล แต่ความแข็งแกร่งของกัปตันอะตอมกลับกลายเป็นจุดอ่อนของเขาเอง เนื่องจากพลังที่เหนือกว่าตัวละครอื่นๆมากเกินไปทำให้การนำเขามาใส่ในเรื่องราวต่างๆ กลายเป็นเรื่องยาก เพราะเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย ส่งผลให้ตัวละครนี้มักจะถูกกำจัดทิ้งอยู่บ่อยๆ นั่นคือเหตุผลที่แม้จะมีพลังมหาศาล แต่กัปตันอะตอมกลับไม่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับสูงตามที่คาดหวัง มิสเตอร์มิกซี่พิทิกปีศาจจอมกวนผู้มาจากมิติที่ 5 มิสเตอร์มิกซี่พิทิกเป็นหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจที่เก่าแก่ที่สุดและน่ารำคาญที่สุดของซูเปอร์แมนด้วยความสามารถในการสร้างความน่ารำคาญได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขามาจากมิติที่ 5 อาณาจักรที่ทุกสิ่งมีชีวิตล้วนมีพลังเหนือมนุษย์ ซึ่งสามารถควบคุมมิติที่ต่ำกว่าได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อใดก็ตามที่มิสเตอร์มิกซี่พิทิกมีโอกาส เขาก็จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อพลิกผันโลกใบนี้ และทำให้ชีวิตของซูเปอร์แมนยุ่งยากลำบาก เขามีพลังพิเศษมากมาย สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง สร้างสิ่งของจากจินตนาการ ควบคุมจิตใจและอื่นๆ อีกมากมาย โดยวิธีการเดียวที่จะส่งมิกซี่พิทิกกลับไปยังมิติของเขา คือการหลอกล่อให้เขาพูดชื่อตัวเองกลับหลัง ซึ่งซูเปอร์แมนก็มักจะหาวิธีหลอกล่อที่หลากหลาย และสามารถเอาชนะเขาได้เสมอ แม้ว่าบุคลิกและแรงจูงใจของมิกซี่พิทิกจะดูไร้เดียงสาขี้เล่น หรือไม่ได้มีความชั่วร้ายแบบสุดโต่งแต่เขาก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวอย่างไม่ต้องสงสัยตราบใดที่เขายังอยู่ในจักรวาล DC โลกทั้งใบก็เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของเขาอยู่ดี Anti-Monitor วายร้ายผู้ทำลายล้างจักรวาล แม้จะเคยปรากฏตัวครั้งแรกใน Crisis on Infinite Earth ฉบับที่ 2 ปี 1985 หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ของ Big Bang พลังมหาศาลได้แยกออกเป็น 2 ด้าน ด้านหนึ่งคือสสารปกติ หรือ Positive Matter กับอีกด้านคือสสาร Anti-Matter สิ่งมีชีวิต 2 ตนได้ถือกำเนิดขึ้น Anti-Monitor เป็นตัวแทนของทุกสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ Monitor พี่ชายของเขาสองสิ่งมีชีวิตรับรู้ถึงการมีอยู่ของคู่ตรงข้าม และได้ต่อสู้กันเป็นเวลาล้านปี โดยเขามีเป้าหมายสูงสุดในการทำลายทุกชีวิต และสสารปกติใน multiverse เพื่อให้เหลือแค่สสารจักรวาล Anti-Matter ของตัวเองเท่านั้นทำให้ต่างฝ่ายต่างปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ใส่กัน แต่ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ในที่สุดการต่อสู้ก็หยุดชะงัก ทั้งคู่โจมตีซึ่งกันและกันจนหมดสภาพ และหยุดนิ่งไปนานถึง 9,000 ล้านปี Anti-Monitor ถือเป็นหนึ่งในศัตรูที่ทรงพลังที่สุดที่ Justice League เคยเผชิญหน้าเลยก็ว่าได้ ด้วยการทำลายจักรวาลนับพัน เขาเป็นผู้ก่อให้เกิดความสูญเสียชีวิตมากที่สุด แม้กระทั่งเหล่าฮีโร่ชื่อดังอย่างซูเปอร์เกิร์ลและเดอะแฟลชก็ไม่รอด พลังของ Anti-Monitor มีตั้งแต่พละกำลังมหาศาลไปจนถึงการดัดแปลงความจริง แต่ความสามารถที่อันตรายที่สุดของเขาก็คือการดูดซับพลังงานจากสิ่งมีชีวิตอื่น เพื่อเสริมพลังให้กับตัวเอง Superman Prime ยอดมนุษย์พลังสุริยะ ผู้ทรงพลังเหนือขีดจำกัด Superman Prime เป็นเวอร์ชันในอนาคตของซูเปอร์แมนฮีโร่ผู้เป็นสัญลักษณ์ของ DC Comics ผู้มีชีวิตรอดมาได้ด้วยการเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานของดวงอาทิตย์ เขามีพลังทั้งหมดของซูเปอร์แมน แต่ได้รับการยกระดับให้แกร่งกล้าขึ้นอย่างมหาศาล จากการอาศัยอยู่ในดวงอาทิตย์ของโลกยาวนานถึง 15,000 ปี พลังงานจากดวงอาทิตย์ได้ชาร์จพลังให้เขา มีความสามารถเหนือกว่าเดิมอย่างหาที่สิ้นสุดไม่ได้ นอกจากนี้ Superman Prime ก็ยังมีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นอย่างหนึ่งนั่นก็คือ การแบ่งปันพลังอันมหาศาลของเขากับลูกหลานรุ่นต่อๆไป แม้ว่าจะเป็นเพียงเสี้ยวเดียว แต่พลังงานนี้ก็ยังทรงพลังเหนือกว่าพลังของมนุษย์กลายพันธุ์ใดๆที่เคยมีมา แต่พวกเขาก็จำเป็นจะต้องอาศัยพลังของดวงอาทิตย์ของ Superman Prime เพื่อคงพลังพิเศษของพวกเขาเอาไว้ แม้จะมีซูเปอร์แมนอีกหลายเวอร์ชันที่แข็งแกร่งมากมาย แต่ Superman Prime คือผู้มีพลังทั้งหมดของพวกเขารวมกัน แถมยังเรียกได้ว่ายกระดับไปอีกขั้นเลยอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นซูเปอร์แมนที่ทรงพลังที่สุด และเหมาะสมที่สุดที่จะอยู่ในกลุ่มฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง Batman Who Laughs ผู้นำความมืดมิดมาสู่จักรวาล DC The Batman Who Laughs คือหนึ่งในตัวร้ายที่บิดเบี้ยวและแปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของ DC Comics เกิดจากการผสมผสานระหว่างแบทแมนและโจ๊กเกอร์อย่างลงตัว โดยสืบทอดคุณลักษณะเด่นที่สุดของทั้งสองตัวละคร เขามีทั้งความมืดมิดของแบทแมนและความบ้าคลั่งของโจ๊กเกอร์ แถมยังไร้ซึ่งความเห็นใจต่อชีวิตอย่างสิ้นเชิง จนกระทั่งใน Dark Knight Death Metal ฉบับที่ 2 ปี 2020 ตัวละครนี้ก็ได้กลายเป็น The Darkest Knight จอมวายร้ายผู้ทรงพลังเหนือชั้น ด้วยพละกำลังและพลังจิตที่แทบจะไร้ขีดจำกัด จากการหักหลังเพอร์เพทัวเทพผู้ทรงพลัง โดยหลอกล่อให้เธอเข้าถึง Dark Multiverse เพื่อเป็นแหล่งพลังงาน จากนั้นเขาก็ขังเธอไว้ในเศษซากของกำแพง Source Wall ก่อนฆ่าเธอลง เหตุการณ์นี้ทำให้เขากลายเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรง และทรงพลังที่สุดต่อ Justice League กันเลยทีเดียว The Darkest Knight ถือได้ว่าเป็นตัวตนแห่งความมืดมิดอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริง จุดอ่อนเดียวที่แท้จริงของเขา มีเพียงความหยิ่งยโส ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาพ่ายแพ้ต่อ Wonder Woman ในท้ายที่สุด Doctor Manhattan พลังอำนาจเหนือจักรวาล เดิมทีพลังอันมหาศาลของดรแมนฮัตตันเคยปรากฏเฉพาะในหน้ากระดาษหนังสือการ์ตูนชุด Watchmen เท่านั้น จนกระทั่งในยุค Rebirth จอห์น ออสเตอร์แมนก็ได้ก้าวเข้าสู่จักรวาล DC อย่างเป็นทางการ ผ่านอีเวนต์ comic เรื่อง Doomsday Clock ก่อนหน้านั้นดรแมนฮัตตันเคยเป็นเพียงนักฟิสิกส์ธรรมดาคนหนึ่ง จนกระทั่งเขาติดอยู่ภายในเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่แยกสสารร่างกายของเขาไปจนถึงระดับอะตอมอย่างไม่ตั้งใจ แต่ด้วยความสามารถพิเศษทำให้จอห์นสามารถฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง และกลายเป็นอาวุธนิวเคลียร์ที่มีชีวิตที่รู้จักกันในนามดรแมนฮัตตันนั่นเอง พลังของดรแมนฮัตตันนั้นยิ่งใหญ่มหาศาล ทั้งความสามารถในการรับรู้ทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน รวมถึงสามารถควบคุมสสารและเดินทางไปยังจักรวาลต่างๆได้อีกด้วย เมื่อเขาก้าวเข้าสู่จักรวาล DC อย่างเป็นทางการ ดรแมนฮัตตันสามารถต่อสู้กับเหล่าฮีโร่ผู้ทรงพลังที่สุดของ DC หลายๆตัวได้อย่างง่ายดาย จนกระทั่ง Batman Who Laughs ได้ขโมยพลังบางส่วนของเขามาใช้ใน Dark Knight Death Metal ซึ่งก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพลังของดรแมนฮัตตันนั้นอันตรายขนาดไหน เมื่อมันถูกใช้ในทางที่ชั่วร้าย The Endless ครอบครัวผู้ทรงพลังเหนือจักรวาล DC The Endless คือกลุ่มพี่น้อง 7 องค์ ผู้เป็นตัวตนของแนวคิดพื้นฐานของชีวิต ไม่ว่าจะเป็น Dream หรือที่รู้จักกันในชื่อ Morpheus เป็นตัวแทนของความฝันและจินตนาการ Death ตัวแทนของความตาย Destiny ตัวแทนของโชคชะตา Despair ตัวแทนของความสิ้นหวัง Desire ตัวแทนของความปรารถนา Delirium ตัวแทนของความคลั่งไคล้ และ Destruction ตัวแทนของการทำลายล้าง แม้จะเป็นพี่น้องกัน แต่พวกเขาทั้ง 7กลับมีบุคลิกที่แปลกประหลาด ทั้งมีความผูกพันและความตึงเครียดในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังอาจนับได้ว่าพวกเขายังเป็นหนึ่งในบรรดาตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล ที่มักจะมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์สำคัญหลาย ๆ ครั้งในประวัติศาสตร์ของ DC Comics พี่น้องแต่ละคนล้วนทรงพลังแทบจะเบ็ดเสร็จ สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างภายในขอบเขตอำนาจของตัวเอง พวกเขาไม่ได้มีบทบาทเป็นฮีโร่หรือวายร้าย แต่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของสัจธรรมแห่งชีวิตที่ไม่อาจหลีกหนี อำนาจและอิทธิพลของพวกเขาแผ่ขยายวงกว้างไกลเหนือกว่าตัวละครอื่น ๆ ในจักรวาล DC ส่วนใหญ่ ยกเว้นเพียงพลังอำนาจที่อยู่เหนือกว่าบางองค์เท่านั้น อีเลนเบลล็อก ผู้สืบทอดบัลลังก์สวรรค์ อีเลนเบลล็อก ปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะเด็กผู้หญิงมนุษย์ธรรมดา ที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นวิญญาณ ก่อนที่ในเวลาต่อมา เธอจะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงว่าเป็นลูกสาวของทูตสวรรค์ไมเคิล โดยมีพลังของทูตสวรรค์ทั้งหมดเช่นเดียวกับพ่อของเธอ เมื่อเทียบกับตัวละครชื่อดังอื่นๆใน DC Comics อีเลนถือว่าเป็นตัวละครรุ่นใหม่ที่เพิ่งปรากฏตัวในจักรวาลนี้ เธอโผล่ครั้งแรกในเล่มลูซิเฟอร์ฉบับที่ 4 ปี 2000 แต่พลังอันมหาศาลของเธอก็พาเธอไต่เต้าขึ้นสู่อันดับต้นๆของตัวละครผู้ทรงพลังอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้พลังของเธอยิ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีก หลังจากการตายของไมเคิลทำให้เธอกลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ของ The Presence เทพผู้ทรงพลังสูงสุดรองลงมาเพียง The One อีกด้วยอาจเรียกได้ว่าอีเลนเบลล็อกก้าวเข้าสู่การเป็นเทพผู้สร้างสรรค์อย่างแท้จริง เธอมีพลังอำนาจเบ็ดเสร็จในทุกด้าน สามารถปรากฏตัวอยู่ทุกหนทุกแห่งได้อย่างอิสระ รวมถึงรู้แจ้งเห็นจริงในทุกสรรพสิ่ง โดยมีเพียงสิ่งเดียวที่ฉุดรั้งเธอไว้นั่นก็คือ การที่เธอยังไม่สามารถเข้าใจพลังของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เธอไม่สามารถควบคุมพลังเหล่านั้นได้ในระดับสูงนั่นเอง แม้ตัวละครแต่ละตัวในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้จะมีจุดเด่นหรือทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไป แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงเต็มไปด้วยตัวละครทรงพลังเหนือกว่าตัวละครอื่นๆอย่างชัดเจน แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายตัวละครที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม